DCP T สองสองศูนย์ สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว นะครับ printer Brother ตัวนี้นะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่จากร้าน Advice นะครับ DCP T สองสองศูนย์ นะครับเรามาแกะกล่องกันดูเลยแล้วกันนะฮะตรงนี้จะมีเขียนบอกนะครับ นี่ตรงนี้จะมีเขียนบอกว่าดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลด driver ได้ที่นะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ brother dot co dot th และเมนูอื่นๆอีกมากมายนะครับโอเคเราจะมาแกะกล่องดูกันนะครับ เครื่องนี้มูลค่า สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ เปิดแพ็กเกจออกมาก็จะมี นะครับ สีสีดำ นะครับที่เขาแถมมาให้นะครับ แล้วก็มีสีพวก ฟ้า สีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ นี่ เป็นสีของเครื่อง Brother เครื่องนี้เลยนะครับ แล้วก็มีสาย มาให้หนึ่งเส้น นี่นะฮะ แล้วก็มีสายไฟแล้วจะมีสายไฟด้วย หนึ่งเส้นนะครับเป็นสายไฟของเครื่อง Brother โอ้โอ้โอ้ เราจะไปดูข้างในกัน ฮึบ นี่เครื่อง Brother ของเรา อ๋อไม่ใช่ เครื่องอยู่ข้างในนี้ นะครับ ข้างในก็จะมีใบคู่มือการใช้งาน นะครับเหมือนทั่วไป นะครับ มีวิธีบอกเติมทรงเติมสีนะครับ โอเค เราจะมาแกะดูตัวเครื่องข้างในกัน โอเคนะครับก็จะมี ช่อง สำหรับ เติมสี นะครับกดเปิดฝาออกมานะครับแล้วก็จุกนี้ สามารถดึงออกได้เลยอย่างนี้นะครับก็จะเป็นช่องเติมหมึก โล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเคเราจะมาเติมหมึกเข้าไป เริ่มจากสีดำก่อนที่เขาแถมมาให้นะครับ นะครับหลังจากที่เราเติมหมึก เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราทำการปิดนะครับแล้วดึงที่ใส่กระดาษถาดใส่กระดาษตัวนี้ออกมานะครับ ปั๊บ นะฮะตรงนี้นะครับมันจะมีล็อกนะครับ เพื่อ เอาไว้ใส่กระดาษอยู่นะครับให้เรากดนะครับแล้วก็ดึงออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เราใส่กระดาษลงไปนะครับเพื่อ เทส เริ่มแรก โอเคนะครับ เรียบร้อย จากนั้น นะครับ ทำการเปิด เครื่อง printer เมื่อเปิดเครื่องเสร็จนะครับเครื่องมาทำงานเรียบร้อยนะครับรอจนกว่ามันจะขึ้นไฟกระพริบสีแดงอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม สีตรงนี้นะครับปุ่ม color ตรงนี้ start ตรงนี้นะครับค้างไว้นะครับสามวิ นะครับจนกว่าปุ่มนี้มันจะกระพริบ นะครับ โอเคมันจะทำการเริ่มล้างหัว ให้เรานะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับมันจะทำการเริ่มต้น การใช้งาน printer เครื่องนี้นะครับ แล้วมันจะ print test ออกมาให้เราดูนะครับว่าสี มาครบหรือไม่ อ่านี่นะครับจากนั้นนะฮะ มันจะ test สีให้เรานะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ